ครับวันนี้ก็จะมาบอกวิธี การนับภูพาของล้อโดยไม่ต้องถอดล้อนะครับ ก็อุปกรณ์ก็มีก็คือ หลอด LED นะครับหนึ่งหลอด ถอดใต้เบาะนะครับ จะมีสาย Hall sensor นะครับแล้วก็เสียบ ขายาวนี้จะเป็นขั้วบวก ขาสั้นนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ ก็เสียบขั้วลบไป เสียบกับสาย Hall sensor สายไหนก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นขั้วบวกนะครับ พอเสียบแล้วเราก็กดสวิตช์นะครับ พอกดสวิตช์แล้วปุ๊บ ลองหมุนล้อดู ต้องเสียบนี่ครับ ไฟก็จะติด พอเวลาหมุนล้อไฟติด แล้วเราก็จะนับจำนวนครั้งของไฟนะครับ ว่ากระพริบกี่ครั้ง บรรทัดนี้ โดยเรา mark จุดไว้ก็คือ จุบลมอยู่ฝั่งไหน พอหมุนรอบได้รอบปุ๊บก็เรานับได้จำนวนไฟกระพริบกี่ครั้งก็ เราก็นั่นแหละครับ ที่จำนวนเราที่จะไปใส่ในโปรแกรมก่อนการจูนนะครับ ลองดูกระพริบ ใส่ไว้แน่นๆนี้ตั้งล้อแล้วใส่จุกมัด mark ไว้แล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 6 7 29 9ครับ29 30ครับเราก็ไปใส่ค่าในกล่องนะครับ กล่องที่เราจะจูนนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันว่าเสร็จนะครับ โดยง่ายๆครับ โดยไม่ต้องถอดล้อ ก่อนจูนก็ มาวัดก่อนนะครับ ครับก็แค่นี้นะครับ ง่ายๆ สวัสดีครับ